สวัสดีค่ะทุกคนออยออยเองนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ออยมีทริปนะคะที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะไปปราณบุรีกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องมาจัดกระเป๋าเนาะก็เลยได้ไอเดียว่ามาจัดกระเป๋าให้ทุกคนดูดีกว่าค่ะ ว่าถ้าเราแบบจะไปทริปที่ท่องเที่ยวคือเป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะจัดกระเป๋าเซตประมาณยังไงดีบ้างนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาจัดกระเป๋าไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ถ้าใครนะคะมีทริปไปที่ไหนบ้างช่วงนี้ก็ลองเอาตรงเนี้ยไปลองจัดดูได้นะคะ แล้วก็ฝากอันนึงถ้าใครมีร้านเสื้อผ้าเนาะสำหรับไปทริปช่วงนี้นะคะ ก็เมนไว้ใน description box นะคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะเผื่อพี่ออยไปช้อปปิ้งบ้าง ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปจัดกระเป๋าพร้อมกันเลยค่ะ อันแรกกระเป๋าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นใบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันน่ารักมินิมอลดีค่ะ ช่วงนี้อยากได้อะไรที่แบบมินิมอลน้อยๆนะคะ ก็อันนี้เป็นของ Baggage Luggage นะคะ เดี๋ยวพี่ออยขึ้น Instagram เขาไว้ให้นะคะ กระเป๋าของแบรนด์นี้ก็พี่ออยว่าทรงมันสวยดีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย เขามีโชว์รูมอยู่แถวพระราม 3 นะคะ หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ จุมากค่ะทุกคน ค่ะนี่ก็เป็นของส่วนหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่ออยจะมาแยกนะคะ คือในกระเป๋าเดินทางส่วนใหญ่อะค่ะ ทุกคนมันจะมีแบบอันที่มันเป็นร่องแบบนี้เนาะ ส่วนใหญ่ฝั่งเนี้ยค่ะ พี่ออยจะเอาไปใส่พวกเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เหมือนแบ่งเป็นช่องๆไปเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยที่เป็นด้านเรียบอะค่ะ ก็จะใส่พวกต่างๆที่เราแบบแพ็คไว้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าพวกแบบเครื่องสำอางนะคะแล้วก็พวก น้ำหอมด้วย อันนี้มีเครื่องสำอางที่แบบ ใส่ไว้บ้างแล้วนะคะ เป็นเซตแบบเซลลี่เนาะ แล้วก็มีโคนี่นะคะ แล้วก็มีบราวนะคะ บราวอันนี้พี่ออยเก็บมาแล้วค่ะ เป็นพวก underwear ต่างๆเนาะ ชุดว่ายน้ำนะคะ ประมาณนี้ใส่เข้าไปเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นสกินแคร์นะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าไปที่นู่นแล้วแบบพักผ่อนสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่ออยอาจจะลองมาอัดคลิปให้ดูนะคะ เกี่ยวกับพวกสกินแคร์ต่างๆ อันไหนที่หนักนิดนึงนะคะ เราก็ใส่ไว้ตรงข้างล่างได้ โอเคค่ะ ลำดับถัดมานะคะ ก็อันนี้เป็นเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็พวกแบบลิปสติก พี่ออยอยากเอาน้ำหอมไปด้วยเนาะ กลิ่นที่แบบเวลาไปทะเลเบาๆ หรือเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ การเลือกน้ำหอมพี่ออยว่าสำคัญ เพราะว่าเราจะต้องไปเจอคนมากหน้าหลายตาใช่ไหมบางทีถ้าเราไปเดินป่า ไปเที่ยวธรรมชาติเนี้ยค่ะ เราก็อาจจะไม่คุ้นกับการใช้น้ำหอมที่มันฉุนมากเกินไปนะพี่ออยก็จะเลือกน้ำหอมนะคะ แบรนด์โปรดเลยก็คือจะเลือก Jo Malone ไปนะคะ เพราะมันเบาสบาย กลิ่นที่ถ้าไปทะเลแล้วขาดไม่ได้นะคะ คิดว่าทุกคนคงรู้จักกลิ่นนี้ดีนะคะ ก็คือ Jo Malone Wood Sage and Sea Salt นะคะ กลิ่นนี้ กลิ่นอันถัดมานะคะ ที่ขาดไม่ได้เหมือนกันเนาะก็คือ Honeysuckle and Nirvana นะคะ กลิ่นนี้หอมมาก หอมแบบธรรมชาติดอกไม้นะคะ floral นะ กลิ่นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว combination กันนะคะ เพราะว่าตัว Wood Sage and Sea Salt เนี่ย combination กับอะไรก็จะทำให้กลิ่นนั้นดู warm ขึ้น ดู cool ขึ้น ดูเบาขึ้นนะคะ ละมุนขึ้นนะ กลิ่นสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน ก็คือกลิ่น Poppy and Barley นะคะ กลิ่นดอกป๊อปปี้เบาๆนะคะ กับกลิ่นข้าวบาเล่เนาะกลิ่นนี้ดีมาก หอมมากนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้ฉีดดินเนอร์ก็รู้สึกเป็นผู้หญิงแบบ cool cool นะคะ น่ารักดีนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ลำดับอันนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ทำผมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เนาะก็จะมีที่หนีบผมนะคะ กับไดร์เป่าผมอยู่ในนี้ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้เอาไปเผื่อนะคะ จะแบบเป็นเคส iPhone เนาะ มันมีแบบ อันนี้ได้มาจาก SHEIN นะคะ อันนี้มันจะมีสายด้วยทุกคน แบบนี้ เผื่อแบบเราว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดินเล่นเนี้ยกันหลุดก็คล้องแขนเอาได้นะคะสำหรับนี้ เอาไปแล้วก็เอาไปเผื่อเพื่อนด้วยอีกอันนึงนะคะ ถ้าเพื่อนเขาจะใช้ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ที่เดี๋ยวจะเอาไว้ใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายทีนึงเนาะเพราะว่ากันพวกแบบลิปสติกหรืออะไรอย่างนี้เลย ก็ลำดับถัดมานะคะ จะเป็นถุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ กับของจำเป็นในช่วงแบบโควิดเนาะในนี้พี่ออยจะใส่เป็นพวกโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี iPad เผื่อไปเล่นเกมเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังสือสักเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเมาส์มีอุปกรณ์สายชาร์จต่างๆนะคะ หูฟัง แล้วก็ในนี้ก็จะมีเป็น wipe นะคะ เอาไว้เช็ดมือเนาะเป็นแอลกอฮอล์ wipe หน้ากากผ้าค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้พกไว้ในกระเป๋าสะพาย เผื่อแบบอันที่ใส่มันขาดชำรุดหรืออยากเปลี่ยนเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เป็นอันนี้ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะใส่ตามโอกาสเลยเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้ถือไปนะคะ ใส่รถไปลำดับถัดมาค่ะ รองเท้านะคะพี่ออยก็จะเอาไปทั้งหมด 3 คู่นะคะ คู่แรกอันนี้เดี๋ยวใส่ไปค่ะ เดี๋ยวคู่นี้นะคะ ใส่ไว้ไปเดินทะเลนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปดินเนอร์ต่างๆ หรือแบบไปเดินเล่นชิลๆนะคะ อันนี้ทนน้ำเหมือนกันนะคะ เป็นของ Jelly Bunny เนาะลำดับถัดมาพี่ออยถุงผ้าไป 2 อันนะคะ อันนี้เป็นถุงผ้าที่พี่ออยทำเองนะของเพจ Healthy Glow นะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครอยากได้ถุงผ้าดีนะ ทนทานลดโลกร้อนนะคะ ทรงสวยก็แนะนำ Healthy Glow นะคะ มี 2 ลายค่ะทุกคน เป็นลายผู้หญิงอันนี้นะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นลายปริ้น Healthy Glow นะคะ เอาไปใช้แล้วก็เผื่อไว้ถ่ายคลิปด้วย ฝากด้วยนะคะ มีเสื้อยืดด้วยนะคะ Healthy Glow ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ออยกะว่าเดี๋ยวใส่ของไปด้วย จะเอากระเป๋าอันนี้ไปเผื่อค่ะ อันนี้เป็นของลองชอมนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ เผื่อว่าแบบมีของงอกมานะคะ หรือว่าของใส่ไม่พอก็จะเอาอันนี้ไปนะคะ อันนี้เอาไปเผื่อ บางทีพี่ออยก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่ใส่แล้วอะค่ะ ใส่กลับมา ลำดับถัดมาเป็นกระเป๋าที่จะใช้ไปนะคะ เอา Aristotle ใบนี้ไปนะคะ สี sky นะสีฟ้าค่ะ อีกใบหนึ่งที่เอาไปด้วยค่ะ ก็คือน้องบอยใบนี้นั่นเองค่ะ ใครอยากดูคลิป full review นะคะ แล้วก็ Boy Collection ของพี่ออยก็เดี๋ยวขึ้นชื่อคลิปไว้ให้นะคะ ลำดับถัดมาค่ะใบนี้ ใบนี้น่ารักตะมุตะมิมากเลย เป็น Loewe Flamingo ค่ะนะอาจจะใช้ขาไปหรือติดไปเผื่อนะคะ ใบนี้น่ารักชอบมาก ถ้าจะโดนน้ำหรืออะไรเงี้ยพี่ออยก็อาจจะใช้บอยกับตัวนี้ สุดท้ายค่ะ ใบสุดท้ายใบนี้ไม่เคยใช้เลยค่ะทุกคนเป็นของลองชอมนะคะ พอดีพี่ออยจะเอาชุดสีชมพูไปก็อาจจะเอาใบนี้ไปค่ะ ใบนี้เป็นรุ่น limited นะคะไซส์ M หูยาว ก็มาดูที่ชุดกันเลยเนาะนี่พี่ออยก็เตรียมไว้แล้วนะคะคร่าวๆนะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่ใส่ขาไปนะคะ เสื้อเป็นของ Gentle Woman ค่ะ ส่วนกางเกง พี่ออยชอบกางเกงร้านนี้มากเนาะ แล้วก็เป็นร้านที่ขายพวกแบบ beachwear นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่แบบเป็นชุดว่ายน้ำเนาะ ชื่อร้าน Hard Weaver Studio นะคะนะร้านใน IG นะคะ แล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้ค่ะเนาะ ชุดที่ 2 นะคะ เสื้อก็จะเป็นชุดนี้เลยนะคะ เป็นผ้าลินินเนาะ เป็นร้าน Prem นะคะ PREM เนาะ แล้วก็พี่ออยมีเสื้อข้างในค่ะ เป็นเสื้อกล้ามนะคะ แล้วก็มีเสื้อ Uniqlo นะคะ เอาไปเผื่อว่าเราจะใส่แบบเป็นชุดไหน ค่ะ ชุดต่อไปนะคะ เป็นใส่สบายๆนะคะ ใส่นอนก็ได้นะ แล้วก็ไปเดินทะเลก็ได้นะคะ อันนี้จาก Uniqlo ค่ะ ชุดนอน Uniqlo เหมือนกันค่ะ อันนี้ Gentle Woman นะคะ เซตนี้ซื้อมาใส่เราไปทะเลเลย อันนี้ Hard Weaver Studio นะคะ Hard Weaver Studio นะคะ อีกหนึ่งชุดค่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ Hard Wave นะคะ อันนี้เป็นร้านชีอินนะคะ ซื้อมาจากในเว็บค่ะ นี่เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ โอเคค่ะ ปึ๊บ
ไหวไหมคะพี่ออย
เจอกันที่ปรานบุรีนะคะ